ครับก็ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่กองบกได้ไประดมอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ครับตามแนวคิดคืนความสุขสู่สังคม ไปทำให้ผลงานเพียงไม่กี่วันสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ถึง 13 ราย แต่เป็นคดีที่น่าสนใจอยู่ 6 คดี ไม่ว่าจะเป็นคดีที่พ่อข่มขืนลูกนะหรือกระทำชำเราลูกสาวตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคดีพรากผู้เยาว์เพื่อการอนาจารของพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็เดือดร้อน คับแค้นใจตำรวจกองปราบเราเห็นถึงความสำคัญตรงนั้นนะครับจึงได้เข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาจนกระทั่ง มีผลการจับกุมดังที่ว่าครับต่อไปก็เชิญ นักข่าว ถามผู้จับกุมหรืออะไรก็เชิญเลยครับ
ในภาคใต้เนี่ยเราจะเข้าใจว่า เป็นหมายพรกฉุกเฉินนะครับ ทุกคดีที่เกิดคนจะเข้าใจว่าเป็นหมายพรกฉุกเฉินนะครับ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันยังมีหมายคดีอาญานะครับ อย่างเช่นอย่างที่ว่าเป็นพรากผู้เยาว์กระทำชำเราลักทรัพย์ฉ้อโกงธรรมดาคดียาทั่วไปนะครับ แต่อุปสรรคของการทำงานก็คือเรื่องของความมั่นคงเหตุระเบิดนะครับ งบประมาณในการดำเนินงาน เพราะว่าถ้าออกนอกพื้นที่เนี่ยอย่างกรุงเทพไปทางนู้นเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะครับ ระยะทางต่างๆนะครับ ดังนี้จึงเป็นหน้าที่ของกองปราบนะครับ ซึ่งกองกำกับการ6โดยท่านรักษาการได้ให้นโยบายนะครับ ท่านผู้กำกับท่านรองท่านผอนะครับ โดยสิ่งที่เราเริ่มทำเนี่ยตั้งแต่เรื่องของการฝึกอบรมนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าเรามีการฝึกอบรมนะครับ อันนี้คือตำรวจทั้งตำรวจเก่าและตำรวจใหม่นะครับตำรวจใหม่ที่เราได้รับน้ำใหม่มาสายเลือดใหม่มา อบรมถึง2สัปดาห์นะครับ ให้ความรู้การทำ CCOC ต่างๆนะครับ จนทำงาน การเตรียมหมายในครั้งนี้เราเตรียมหมายอยู่หลายสัปดาห์นะครับจนกระทั่งความพร้อมเนี่ย ทั้งหมดหมายที่ใช้นะครับของการดำเนินงาน ก็ด้วยการประสานและการฝึกต่างๆนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับการฝึก เดี๋ยวถ้าเกิด
ขออนุญาตครับคดี ลูกเราอายุเท่าไหร่ตอนที่เกิดเหตุ
2 ปีครับ
12 ปีนะ เราคนที่ไหน
สงขลา
สงขลา นั่งลง
อารมณ์ไหนเนี่ยเป็นลูก
แล้วก็มีคดีลักอะไรไปบ้าง จากการในวัด แล้วมีอะไรอีกที่เพื่อนเราไป ตู้บริจาควัดอะไร วัดภูเขาทองนะครับ
คดีพรากผู้เยาว์
คดีพรากผู้เยาว์2คดี พรากผู้เยาว์2ลุกขึ้นพรากผู้เยาว์อีกคดีหนึ่ง
คดีนึง คน นี่คนจังหวัดไหน มา นั่นคนอะไรคนจังหวัดอะไรขอนแก่น แต่คนพื้นต่างพื้นที่นะแล้วไปทำผิดในพื้นที่ต่างจังหวัดภาคใต้ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างว่าทางพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขา แค้นมากนะมันเป็นความทุกข์ของเขาจนกระทั่งเราต้องเห็นแล้วก็เข้าไปดูแลแก้ไขจนกระทั่งจับกุมได้โอเค ครับ ไปผลที่ภาคใต้ครับนี่คนจังหวัดไหนจังหวัดไหน อุดร การ ชัยภูมิขอนแก่นโอเคเชิญนะครับ เชิญครับ
เห็นวัวชาวบ้านจอดอยู่เลยจูงไปเฉย
ดูวัวขับเคลื่อนที่แล้ว โอเคนะ